หลังจากตอบไปคราวก่อนนี้ไงคนแบบเริ่มไปจับตามองเขาอะไรแบบเนี้ย
อ่า
จริงๆโยก็บอกว่าให้ไปสัมภาษณ์พี่จ๊อบอะค่ะแต่ก็พี่จ๊อบยัง
เออ
ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอใช่ไหมคะเราก็เหมือนเดิมค่ะ
ยังไม่ได้เจอ เออ
เหมือนเดิม
อ่ะแต่พอข่าวออกไป
หลัง เออ
เหมือนเดิม
ทางฝั่งนู้นเขาว่าไงบ้าง
ใช่
อะไรนะคะ
ทางฝั่งนู้นเขาว่าไงบ้างฮะเขาคุยกับเราส่วนตัวไหม
หลัง เราให้สัมภาษณ์ไปวันนั้น
เขาก็ดูค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
เออ
ใช่
ได้คุยกันไหมคะว่าแบบจะต้องเจอสื่อตอบคำถามเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
เออ
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็พี่เขาจะแบบบอกตามความจริง
เออแล้วความจริงคืออะไรคะ
ความจริงอยู่ที่พี่เขาค่ะ
<laughs> ต้องรอเจอพี่เขา
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
มีคนเข้ามาแซวเยอะไหมคะโยชิ
ก็เยอะนะคะคนเข้ามาแซวเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม คนก็เชียร์มากเลยนะเธอ
ไม่แต่ตอนนี้เขาก็เป็นจ็อบอินนี่ค่ะ
อุ้ย
เออไม่แต่จับโยก็ดีกว่าไ
จ็อบโย
ไม่
ง
เราหลีกทางให้เพราะเราก็
จ็อบอินดีกว่า
เอา
จิ้นจ็อบอินเหมือนกันค่ะ
จิ้นไหมคะจิ้นเขาไหมคะ
จิ้นค่ะคือพอรู้ว่าพี่เขาเล่นละครวายเนี่ยเราก็แบบแอบดีใจเพราะว่าเราก็เป็นสาววายเหมือนกันชอบดูซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่อินเนี่ยก็เป็น
จริง
คนหนึ่งที่แบบว่าหล่อเหมือนเทพปั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้ยแบบดีใจกับพี่เขาที่แบบว่าได้ละครแบบวายเรื่องแรกของช่องค่ะ
เออ
เขามีขออนุญาตเราไหมคะกับการแบบรับละครเรื่องนี้
อ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีเขาก็แค่แบบพูดให้ฟังว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอุ้ยจริงเหรอเล่นกับ
อืม
เออ
ใครล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งมันต้องมีฉากที่แบบ love scene อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเราต้องแบบ
มีจาก
เขาเคยมีนะฉาก love scene
แล้วเราเป็นไงคะเราเป็นไงคะ
มีละครเขาก็มีค่ะแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็แบบว่า
เออเออ ตอนเราดูเราหยิกมือตัวเองไหมคะ
ไม่หยิกค่ะแต่ก็มันเขียวได้ไงไม่รู้
ต้องขออนุญาตกันไหมหรือต้องมาบอกกันก่อนไหมว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวต้องใส่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่นะคะเพราะว่าพี่เขาเนี่ยเวลาแบบทำงานคือเราก็แบบว่า ก็คือ support พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่เขาทำงานเราก็รู้ว่าแบบงานคืองาน
อืมอืมไม่มีหึงไม่มีห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มีสิทธิ์หึงค่ะเพราะว่าพี่เขาก็เป็นพี่ไง
อุ้ย อืม
ใช่ค่ะ
ต้องรอให้เขาพูดก่อนเราถึงจะมีสิทธิ์ถึงอย่างนี้หรอ
ไม่ค่ะไม่อะ
อ่ะนะวันนี้ถือว่าเขาสนิทที่สุดไหมคะ
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะสนิทกัน
คนเดียว
ค่ะคนเดียวค่ะ
เออ
จบแล้วแหละ
ให้กำลังใจในการทำงานกันยังไงบ้างคะทุกวันนี้
ให้กำลังใจเหรอคะ
อืม
ก็แบบปกตินะคะเวลาแบบ เขาก็จะอัปเดตว่าแบบไปวันนี้มีคิวที่ไหนบ้างแล้วเราก็อัปเดตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เขาอัปเดตกันทุกวันเลยเหรอคะ
ก็มีบ้างค่ะมีบ้าง
ส่งกำลังใจให้กันยังไงคะสู้ๆอย่างนี้เหรอคะหรือว่าแบบถ่ายวีดีโอไป
ไม่ค่ะก็แบบพี่ทำงานอะไรเงี้ยแบบพี่ก็ตั้งใจทำงานนะคะก็เหมือนแบบพี่น้องปกติทั่วไปค่ะ
อย่างพอมีข่าวคู่เราออกไปมันมีกระแสแบบด้านลบมาหาเราบ้าง
ด้านลบเหรอคะจริงๆแล้วมันก็อาจจะมีบ้างนะคะแต่เราก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเสพด้านลบเท่าไหร่ค่ะเสพแต่ด้านบวกอย่างเดียว
แต่เหมือนส่วนใหญ่ก็แบบเหมือนแบบเหมือนยินดีด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยินดีด้วยเหรอคะ
อืม
ก็ขอบคุณค่ะก็เดี๋ยวเราดูต่อไปเดี๋ยวเรารอพี่จ๊อบมาตอบดีกว่าเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นเราก็ยังพูดอะไรยังไม่ได้ค่ะ
เออ
แต่ตอนนี้เราก็คือรอติดตามแบบคุณหมีปฏิหารย์เต็มที่เลยใช่ไหมคะหลี
อ่า
ใช่ค่ะใช่
ต้อง train เขายังไงไหมคะ
ไม่ได้เทรนเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าแบบพี่เขาก็เล่นเป็นแบบบทผู้ชายอะไรอย่างงี้ปกติ ไม่ต้องแบบเป็นสาวอะไรอย่างงี้
อ่า <laughs> โอเค โอเคมา จะย้อนมาอ่ะล่าเออเรื่องคุณพ่อพี่จ๊อบให้กำลังใจยังไงบ้าง
คุณพ่อเหรอคะ อันนี้เรื่องคุณพ่อหรือว่าเรื่องพี่จ๊อบคะอ๋อเรื่องคุณพ่อ
อ่ะก็พ่วงกันไปจะได้ดูไม่เศร้ามาก
เออคุณพ่อ เราจำ
อ๋อจริงๆแล้วก็เรื่องคุณพ่อเนี่ย ก็เหมือนพอรู้แล้วก็มีแบบว่าเวลาทำใจอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ ทุกคนก็พูดหมดว่าเหมือนแบบมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาคุณพ่อก็ไปสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ผ่านมาเขาให้กำลังใจเรายังไงไหมคะคอยแบบ
ก็ให้กำลังใจค่ะทุกคนให้กำลังใจหมดเลยว่าแบบก็สู้ๆอะไรอย่างงี้ปกติ
อืม
ณวันนี้
ใช่ค่ะเต็มตัวเลย